ลดเงินสมทบลงจะมีผลอย่างไรบ้างเนาะ เงินชราภาพจะหดหายไหมถ้าลดเงินสมทบ สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของมาตรการนะครับ การลดเงินสมทบนะครับจาก รัฐบาลนะครับ โดยประกันสังคมลดให้ในฐานะของผู้ประกันตนเพื่อช่วยในเรื่องภาวะโควิด มีคำถามมากมายนะครับ ถามว่าจะมีผลต่อเงินชราภาพไหมนะครับ เดี๋ยวพี่หมอจะอธิบายครับว่า มีผลอย่างไรบ้างนะครับ แบ่งออกเป็นแบบคนรับบำเหน็จบำนาญแล้วก็แบ่งออกเป็นแบบคนลูกจ้างเงินเดือนนะครับ คนลูกจ้างอิสระ แล้วก็ลูกจ้างรายวันครับ มีบางส่วนมีผล บางส่วนไม่มีผลอยากรู้ต้องติดตามชมในคลิปถัดไปเลยครับ อรุณสวัสดิ์ครับ วันอาทิตย์ที่ 6 เดือน 6 นะครับ ปี 64 นะครับวันนี้พี่หมอมาอัดคลิปนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของตัว มันจะมีคนถามนะครับ อยู่ในเฟซอยู่ในYouTube อยู่ในหลาย ๆ ที่นะครับ ถามพี่หมอมานะครับว่า ล่าสุดเนี่ยก็จะมีนะครับ ก็คือท่านรัฐมนตรีนะครับ เสนอเข้าไปที่ครม.แล้วก็ครม.ก็เคาะโป้งๆมาแล้วนะครับว่า ลดการจ่ายเงินสมทบของผู้ประกันตนและนายจ้างลงนะครับ เหมือนลงครึ่งหนึ่งนะครับ ก็คือผู้ประกันตนมาตรา 33 เนี่ยจ่ายจากเดิมจ่ายอยู่ 5% จ่ายไปที่ 2.5% นะครับ ซึ่งก็จ่ายสูงสุดนะครับที่ 15,000 บาทของ 2.5% นะครับ ก็คือ ปกติจ่าย 5% จะอยู่ที่ 750 เพราะงั้นก็อยู่ที่ 300 กว่าบาทนะครับ ส่วนผู้ประกันตนมาตรา 39 นะครับ จ่ายอยู่ที่ 50% เหมือนกันนะครับ ปกติจ่าย 9 นะครับ เลข 9 นะครับ เหลืออยู่ 4.5 นะครับ ก็จะจ่ายอยู่ที่จากเดิมนะครับ 9% จะอยู่ที่ของ 4,800 จะอยู่ที่ 432 บาท เพราะงั้น 432 บาทหาร 2 ก็เหลืออยู่ 216 บาทนะครับ ของเดือนไหนนะครับ ก็คือเดือนนี้นะครับ เดือนมิถุนากรกฎาสิงหา 3 เดือนนะครับ ก็ จะจ่ายอยู่นี่เท่านี้นะครับ แต่ว่าทุกคนจะสงสัยเอ๊ะ เดือนมิถุนา ที่จะถึงเนี่ยวันที่ 15 เขาก็จะเก็บเราอยู่ที่ 5% ตามเดิมนะครับ หรือ 9% ของมาตรา 39 นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะไปเริ่มจ่ายของเดือนมิถุนาเนี่ยที่วันที่ 15 นะครับ ภายในวันที่ 15 กรกฎาคมนะครับ ซึ่งถามว่าลดตรงนี้เนี่ยมันมีผลยังไงบ้างนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า มันก็จะทำให้เงินที่เราส่งในแต่ละเดือนนะครับของ3เดือนที่ผ่านมาเนี่ยลดลงนะครับซึ่งจากประวัตินะครับมันไม่ได้เคยเพิ่งลดมา จาก ที่กล่าวถึงตรงนี้นะครับในอดีตที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวพี่หมอ ดูข้อมูลให้นะครับว่ามันเคยลดมายังไงบ้างนะครับก็ต้องบอกเลยครับว่าตั้งแต่ก่อนที่รัฐมนตรีท่านนี้มาเนี่ยมันก็เคยลดมาแล้วนะครับ ในเดือน มีนานะครับของปี 2563 นะครับก็ผู้ประกันตนมาตรา 39 เนี่ยจ่ายอยู่แค่ 1.8% นะครับหรือจ่ายอยู่ที่86 บาทนะครับมันก็ลดมา3เดือนเหมือนกันก็คือเดือนมีนาเมษาพฤษภานะครับซึ่งไปจ่ายวันที่15เดือน4เดือน5แล้วก็เดือน6นะครับจ่ายแค่86 บาทนะครับเป็นก็น้อยลงแล้วก็มีลดอีกนะครับใน ปี 2563 นะครับก็คือในช่วง เดือน 9 เดือน 10 เดือน 11 นะครับก็จ่ายอยู่ 2% นะครับจ่ายอยู่ที่96 บาทนะครับ หลังจากนั้นก็ยังมีลดอีกนะครับในเดือนแบบถัดๆไปนะครับก็คือ ตัวเดือนมกรานะครับก็ลดนะครับจาก 9% เหลือ 5.8% จ่ายอยู่ที่276 บาทเดี๋ยวพี่หมอจะขึ้นให้ดูนะครับว่า มันจ่ายยังไงลดยังไงนะครับ ในต้นปีนี้แล้วก็มีลดอีกนะครับในเดือนของเดือน มีนาไอ้กุมภามีนาเมษานะครับจ่ายอันนี้จ่ายน้อยมากครับจ่ายอยู่ที่ 0.8% หรือเป็นเงินแค่เพียง38 บาทนะครับซึ่งมันก็เป็นมาตรการที่ดีอันหนึ่งนะครับในการช่วยลดค่าใช้จ่ายอันหนึ่งลง นะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็คือเดือนมิถุนาเมษาพฤษภาอย่างที่ว่าครับจ่ายอยู่ที่ 2.5% ของมาตรา 33 หรือว่า 4.5% ของมาตรา 39 งั้นก็เลยมีคนถามครับว่า มันจะมีผลอะไรไหมนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่า ทุกปีเนี่ยเราของแต่ละผู้ประกันตนเนี่ยมาตรา 33 ก็จะสะสมอยู่ประมาณ10,000 กว่าบาทนะครับทั้งส่วนของนายจ้างลูกจ้างนะครับถ้าจ่าย 75% แต่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเดี๋ยวพี่หมอให้ดูนะครับว่าของพี่หมอเนี่ยก็ปรากฏว่า มันก็เหมือนเงินสมทบชราภาพแล้วก็หายไป มีผลนะครับยังไงบ้างก็คือขอแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับคือส่วนแรกก็คือสำหรับคนที่จะรับเป็นบำเหน็จนะครับคนรับบำเหน็จก็คือคนที่ส่งไม่ถึง180งวดนะครับ อันนี้เนี่ยสำหรับคนมาตรา33เนี่ยมีผลแน่นอนเพราะว่าบางช่วงเดือนเนี่ยเขาไปลดค่าเงินสมทบของนายจ้างลงนะครับเพราะงั้นนายจ้างส่งลดลง เงินสมทบชราภาพก็จะลดลงนะครับเมื่อเงินลดลงเราก็จะได้ลดลงนะครับ อันนี้ก็คือมีผลสำหรับคนที่อยู่มาตรา 33 นะครับ ว่าเมื่อคุณครบ 55 แล้ว คุณยังไม่ได้เป็นบำนาญชราภาพ แต่รับเป็นบำเหน็จชราภาพเนี่ยคุณจะหายลงจากสัดส่วนที่ลดเงินสมทบลง เพราะว่า นายจ้างสมมติลดลงใช่ไหมครับเขาปกติถ้าเงิน 15,000 ต้องจ่ายให้เราอยู่ประมาณ 750 ก็จะแบ่งเป็นเงิน ชราภาพอยู่ 450 เพราะงั้นส่วนนายจ้างก็ลดลงนะครับ แต่ส่วนรัฐบาลไม่แน่ใจว่าเขาจะประกาศลดลงหรือเปล่า แต่ไม่ได้ประกาศก็ไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะต้องส่งเข้ามาให้ 2.75% แบ่งเป็นส่วนของเงิน ชราภาพ 1% นะครับ อันนี้ก็คือสำหรับคนที่รับเป็นบำเหน็จชราภาพ ตามกฎหมายปัจจุบันก่อนนะครับ จะมีผล ไม่มากก็น้อยครับ จากการที่ นายจ้างส่งลดลง แต่ส่วนของลูกจ้างยังไม่มีผลครับ เพราะเราส่งเองสะสมเองนะครับ ก็ ไม่มีผล เพราะงั้นมาตรา 39 ก็ไม่มีผลนะครับ ว่าจะทำให้รับเงินบำเหน็จชราภาพลดลง เพราะเราส่งน้อยแล้วมันก็เลยลดหลั่นตามสัดส่วน เราก็ไม่ได้ขาดทุนอะไรนะครับ ถือว่าไม่ขาดทุนอะไร ตอนนี้มาดูครับว่าถ้ารับเป็นบำนาญล่ะ ต้องบอกเลยนะครับว่ารับเป็นบำนาญไม่มีผลอะไรเลยครับ ใครจะรับบำนาญได้ก็คือคนมาตรา 33 หรือ 39 นะครับ ที่ส่งเงินสมทบชราภาพมาเกิน 179 งวดนะครับ หรือตั้งแต่ 180 งวดเป็นต้นไปนะครับ มันไม่ได้สนใจว่าเราส่งมากน้อยแค่ไหนนะครับ มันสนใจแค่ว่า ฐาน 60 เดือนสุดท้ายนะครับ การคิดปัจจุบันเงินเดือนสุดท้ายเป็นเท่าไหร่นะครับ เพราะงั้นในลักษณะบำนาญชราภาพสำหรับคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือน หรือมาตรา 39 เนี่ยก็จะไม่มีผลอะไรเลย เพราะว่ามันรับจากค่าเฉลี่ยนะครับ อย่างสมมติคนเงินเดือน 10,000 บาท 20% ก็คือ 2,000 บาท ถ้าคุณเป๊ะที่ 180 เดือน คุณจะได้เงินชราภาพที่ 2,000 บาทนะครับ แต่ถ้าคุณเงินเดือน 15,000 คุณจะได้ 3,000 บาท บวกกับโบนัสส่วนที่เกิน 180 เดือน ทุก 12 เดือนบวกให้ 1.5% สมมุติเราทำงานมาที่ 10เท่าไหร่ดีครับ 17 ปีนะครับ เกินมา 2 ปีมันก็จะบวกปีละ 1.5 ก็จะกลายเป็น 3 3 บวกกับ 20 ก็กลายเป็น 23 23 ของ 10,000 บาท สมมุตินะครับสำหรับมาตรา 33 ก็ จะอยู่ที่ประมาณ 2,300 บาทประมาณนี้ครับ เพราะงั้นสำหรับ พนักงานที่เป็นลูกจ้างเงินเดือนไม่มีผลฮะ เพราะว่า มันก็ได้ตามจำนวนปีที่ส่งจำนวนเดือนที่ส่งนะครับ ส่วนคนที่จะมีผลเป็นใครนะครับ ก็คือคนที่เป็นลูกจ้างรายวัน ลูกจ้าง subcontract นะครับ หรือลูกจ้าง ที่โดน leave without pay เป็นส่วนๆนะครับ เพราะว่าบางที่เขาให้ leave ไปนะครับ ให้ลาพักไปแต่ไม่จ่าย เพราะงั้นพวกลูกจ้างรายวัน ที่อายุนะครับ50 ปีแล้วประสงค์จะไปรับเงินบำนาญชราภาพที่อายุ55 ปีอันนี้มีผลครับเพราะว่า ปีนี้ที่ผ่านมานะครับคุณได้รับ เงินจากการทำงานลดลงเพราะฉะนั้นคุณทำงานลดลงคุณก็ส่งลดลงนะครับมันก็จะมีผลทำให้ คนที่รับเป็นรายวันนะครับเมื่อเอาไปถูกคำนวณเฉลี่ย60 เดือนสุดท้ายมันจะลดลงครับ นะครับก็จะมีผลอย่างที่ว่านี้ครับว่าคนที่เป็นลูกจ้างรายวันนะครับรับเงินเป็นวันๆคุณถูกให้หยุดงานนะครับคุณถูกลดเงินเดือนคุณถูก ลดเงินเดือนลงเงินส่งคุณก็จะลดลง ไปด้วยนะครับอันนี้คือสำหรับคนที่รับเงินเป็นรายวันงั้นสรุปทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็คือสำหรับการรับบำเหน็จพี่หมอว่าแทบจะไม่มีผลครับเพราะว่า เราส่งน้อยรับน้อยในมาตรา39ส่วนคนมาตรา33กรณีซึ่งมีนายจ้างแล้วเขาให้นายจ้างลดเงินสมทบลงด้วยเงินสมทบที่สะสมก็จะลดลงแต่น้อยครับเพราะว่าเท่าที่ดูมามาตรการรัฐจะลดให้กับลูกจ้างเป็นส่วนใหญ่มีท้ายๆมานี่แหละครับของเดือนมิถุนาถึงสิงหานะครับ มิถุนากรกฎาสิงหานะครับที่เขาลดให้นายจ้างด้วยนะครับเพราะงั้นก็ ส่วนของบำเหน็จก็มีผลน้อยนะครับส่วนของบำนาญถ้าบุคคลทั่วไปที่เป็นมนุษย์เงินเดือนหรือมาตรา39ไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นยกเว้นคุณเป็นลูกจ้างรายวันแล้วคุณถูกลดวันการทำงานลดเงินเดือนลงอันนี้มีผลครับ นะครับก็ถ้าใครมาดูถึงตอนนี้แล้วคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ออกไปให้คนอื่นด้วยแล้วก็ถ้าใครดูอยู่ยังไม่ได้เป็น ผู้ติดตามพี่หมอก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งปิ๊งๆให้พี่หมอด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่หมอนะครับขอบคุณครับ